สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็จะพาทุกคนนะคะไปชมกระชายกระชายขาวที่นำมาปลูกที่บ้านนะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วใหม่ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าครั้งนี้มันเริ่มออกแล้วนะคะ เริ่มสวยแล้วก็เลยอยากจะมาถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้ดูว่าเอ่อกระชายเป็นยังไงบ้างเนาะ ก็มีพี่ๆหลายท่านนะคะ ทักเข้ามาว่าอยากเห็นกระชายแบบที่ปลูกไว้จังอัปเดตให้หน่อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตให้พี่ๆดูนะคะ แต่ว่าครั้งที่ครั้งก่อนนะที่ใหม่ปลูกตรงนี้มันมันไม่ติดนะคะ เพราะว่าดินอาจจะเสื่อมสภาพหรือว่ามันล่มเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็คือย้ายไปอยู่ตรงจุดนู้นหมดแล้วนะคะ ก็ตรงตรงนี้คือแบบไม่ได้มันไม่ขึ้นเนาะ มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันดินมันอาจจะแข็งหรือว่ามันล่มไปก็ได้นะคะ ก็เลยย้ายที่ไปอยู่ข้างหลังนู่นนะคะ ก็ไปค่ะ เดี๋ยวใหม่พาทุกคนไปชมกันนะคะ ตรงนี้นะคะที่ใหม่นำมาปลูกนะคะ ก็คือต้นจะออกประมาณนี้นะคะ หรือว่ามันร้อนไปก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ เพราะว่าที่มันกว้างก็จริงแต่มันดินมันค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ นี่ออกแล้วนะคะ นี่ ก็ดีหน่อยที่ครั้งแรกๆปลูกอะไก่มันก็มาขุยอยู่เหมือนกัน แต่ว่าหลังๆแล้วมันออกแล้วก็ไม่ขุยแล้ว เพราะว่ามันขุยกินไส้เดือนอะไรแบบนี้นะคะ นี่ ออกต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวพาไปอีกจุดหนึ่งก็คือใหม่จะปลูกรอบๆนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นดิน ดินทรายเนาะ นี่นะคะ ดินทรายแล้วก็อยู่ตรงนี้ กระชายนะคะ เดี๋ยวใหม่จะให้ทุกคนดูนะคะ ที่ใหม่ซื้อในตลาดกะหลงเชียงตุงนั้นนะคะ แล้วก็มาปลูกใบมันไม่เหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า มันคือยังไง มันคือใบอะไรนะคะ เราไปดู แต่ว่าถ้าเป็นกระชายจริงๆอ่ะ ใบจะหอมมากนะคะ ใบหอม นี่ค่ะ ก็ปลูกตามนี้นะคะ ตรงนี้มันรู้สึกมันแดดร้อนไปหรือเปล่า ถ้าเป็นกระชายจริงๆแท้ๆนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมมากนะคะ แม้แต่ใบนะคะยังหอม หอมอ่ะ คือแบบหอมเหมือนต้นต้นหมากกุกอ่ะหมากกุกคือลูก ลูกหมากกุกนั่นอ่ะ หอม หอมแบบนั้นเลยนะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวพาเอ่อชมอีกที่หนึ่งที่ใหม่ปลูกตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ตรงนี้โอเคนะคะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นที่ร่มหน่อยเนาะ ที่ร่มแล้วก็ มันมีแสงแดดเข้านิดนึง แล้วก็เป็นไง ดินดินทรายนิดนึงนะคะ เพราะว่าใหม่เอาทรายมาใส่ด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไปดูกันนะคะ อุ้ย เมื่อกี้น้องบัวแก้วก็เข้ามาดูแล้วนะคะเข้ามาดูแล้วก็มี <laughs> เจอหนูเริ่มนี่ค่ะก็คืออันนี้ใหม่จะเอาอันนั้นขมไว้เนาะเพราะว่ากลัวไก่มันจะมาคุ้ยนะคะนี่ต้นประมาณนี้ คืบกว่าแล้ว นี่นะคะ ก็ปลูก ประมาณนี้ ปลูกไว้นิดเดียวเองนะคะ นิดเดียวเองเพราะว่ามันปลูกติดกันไม่ได้เนาะเพราะว่าพี่ๆบอกว่าวันนั้นใหม่ปลูกถี่กันไปนะคะก็คือใกล้กันไปเนาะใหม่ก็เลยมาย้ายปลูกแบบ เอ่อย้ายหลายๆที่นะคะปลูกหลายๆที่หน่อยนะคะถ้าเราไม่เอาอะไรมาคุ้มไว้มันไก่มันก็จะมาคุ้ย นะคะไม่ได้เลยเพราะว่ามันชอบกินใบมากเลย โอเคเดี๋ยวใหม่พาดู ที่ใหม่เอามาปลูกนะคะที่ซื้อในตลาดมาปลูกวันก่อนนะคะ วันก่อนหน้านู้นเนาะนี่นะคะ นี่ต้นมันจะออกยาวๆแบบเนี้ย นะคะมันไม่เหมือนกระชายขาวเลยนะคะ ก็จะฝากบอกเตือนเนาะ แฟนคลับที่เชียงตุงนะคะหรือที่ไปซื้อ ซื้อกระชายนะคะกระชายแบบ แบบเป็นหัวในตลาดเนี้ยบอกเลยมันไม่ใช่อ่ะเนาะ ไม่มีกลิ่นหอมเลยอ่ะมันคือใบอะไรก็ไม่รู้ มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้ใบมันจะแหลมๆแบบนี้มันไม่เหมือนกระชายที่ประเทศไทยเลยนะคะ ก็ ฝากแค่นี้นะคะว่าคืออีกอย่างหนึ่งคือใหม่เป็นคนเกรงใจเนาะเขาอุตส่าห์ไปเอามาขุดมาให้เราแล้วอะไรเนี่ยคิดว่าเป็นหัวกระชายขาวจริงๆแบบนี้นะคะ ก็เลยซื้อมาค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะคะแพงจริงๆอ่ะ นะคะก็ฝากไว้แค่นี้ก็เวลาจะซื้อของอะไรก็ดูให้ดีๆแล้วกันนะคะอย่าตกเป็น เป้าเหมือนใหม่นะคะเนาะฝากไว้แค่นี้เองนะคะ เนี่ยมันเป็นต้นใบแหลมๆมันไม่น่าใช่นะคะ ที่ใหม่ปลูกวันนั้นขึ้นมาอยู่ประมาณเนี้ยกระชายนี่คือ แซงหน้าแล้วนะคะ <laughs> โอเคก็ย้ายมาอีกที่หนึ่งนะคะตรงนี้ก็คือไก่ก็มาคุ้ยอีกเหมือนกันนะคะเพราะว่าเอาอะไรคือเราไม่มีไม้แบบ ไม้ที่มันกั้นไก่ได้อะไรแบบนี้เนาะให้พ่อทำก็ไม่ทำให้นะคะ นี่ เล็กๆตรงนี้ก็จะเล็กๆอยู่นะ เนี่ยค่ะ เนี่ยโดนไก่กินไปนิดนึง เนาะก็จะเอาอะไรคุ้มไว้ก่อน ละหญ้ามันขึ้นรกมากเลยแถวเนี้ย แล้วก็มันเป็นดินที่มันผสมกับหินน่ะมันก็เลยแบบปลูกอะไรก็ค่อนข้างที่จะแบบยากหน่อยเนาะเพราะดูดิเอาหินมาใส่เอามาถมเพราะว่าเมื่อก่อนตรงเนี้ยมันแฉะแล้วก็มัน เป็นดินที่แบบ ดิน เหนียวดินอะไรเนาะเหมือนน้ำมันท่วมอะไรแบบนี้ก็เลยเอา ดินทราย ที่มันมีปนหินอะเอามาใส่นะคะมันก็เลยปลูกอะไรก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะคะนี่ ตรงนี้ก็โดนไก่กินไปนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวหาอะไรมาคุมก่อน ดูดิ <laughs> แต่มีตรงนั้นอะที่สวยนะคะมีตรงที่ จุดที่ใหม่ปลูกครั้งแรกๆเนาะแล้วก็มันอยู่ที่ร่มๆนะคะต้นหนึ่งที่ใหม่ปลูกไว้วันก่อนนะคะนี่ใบมันจะเป็นแบบนี้เลย
นี่อีก
เนี่ย เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ไม่เหมือนกันเลยดูจากสังเกตดูที่ใบนะคะ เนี่ย ไม่เหมือนกันใบนี้มันจะดู แหลมแหลม อันนี้เขาจะออกกลมๆหน่อยแล้วก็เหมือนรูปหัวใจเนาะ นั่นมันจะออกแหลมๆอ่ะแล้วก็ใบสีมันก็ต่างกันแล้วก็อันที่ใหม่เอามาปลูกที่ใหม่เอาตลาดมาปลูกอ่ะมันเป็นหยิกๆแบบเนี้ยเนาะ หยิกๆๆแบบเนี้ยมันเป็นเส้นๆอ่ะแต่นี่เขาไม่มีเส้นนะไม่ค่อยมีเส้นสักเท่าไหร่นะดู ใบมันจะแตกต่างกันมากดูนะคะ เปรียบเทียบดูว่ามันคนละเรื่องกันเลยอ่ะกระชาย ที่ใหม่ซื้อตลาดมากับกระชายที่ใหม่เอาประเทศไทยมาปลูกเนี่ย มันไม่ใช่อ่ะเนาะแม่ค้าไม่น่าจะทำแบบนี้เลย เราก็ไม่อยากจะไปเอาเรื่องกับใครหรอกเนาะเพราะว่ามัน มันเราก็ไม่อยากจะมีเรื่องไงเราก็เลยไม่ได้กลับไป กลับไปแบบหาแม่ค้าอีกเลยอะไรเนี่ยเรารู้ว่า เออมันไม่ดีเราก็ไม่ต้องกลับไปซื้อแค่นั้นเองนะคะจะเสียดายก็ไม่ไม่มีผลอะไรแล้วเพราะว่าเราซื้อไปแล้วเนาะ ใส่ตังไปแล้วอะไรแบบนี้ โอเคนะคะ นี่ก็ ที่สวยงามก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ นี่ มันหาที่ปลูกยากเนาะมันรกรากไปหมดเลยอะดูดิมันเป็นแต่ ดินที่มันมีหินอะ มันก็เลย ปลูกยาก แล้วจะไปปลูกต้นลูกไนก็มันต้องเอาอะไรมาล้อมให้มันไม่ให้ไก่เข้าไปคุ้ยอะไรแบบนี้ แล้วก็มีต้นนี้ด้วยนะที่บ้านมีแต่สมุนไพรอันนี้เป็นต้นอะไรไม่รู้นะ นี่คล้ายๆเขาคล้ายกับ เอ่อยาสมุนไพรเหมือนกัน เห็นพ่อเอาไปแช่เหล้านะหัวนะ นี่ <sighs> อยู่ใต้มะละกอ <laughs> ใต้มะละกอนะตรงนี้น่าจะโอเคอยู่ต้องเอา ขุดแล้วก็มาปลูกตรงนี้เนาะมันน่าจะโอเคกว่าที่อื่นนะคะ ตรงนี้มันก็รู้สึกแบบร้อนไปอ่ะที่เราปลูกตรงเนี้ย เนี่ยใต้ต้นนี้มันก็ดูมันร้อนไปหรือเปล่ามันก็เลยแบบ ขึ้นแบบโตช้าเนาะ ตรงเนี้ย โอเคนะคะ ก็ให้ดูกระชายขาวไปแล้วนะคะ ว่ามันขึ้นยังไงแล้วเนาะก็คือ ต้นมันก็เออตามที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือประมาณคืบกว่าๆแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนเนาะมันจะโตขนาดไหน เพราะว่าเห็นใน รูปในอินเทอร์เน็ตนะคะ ค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันเนาะก็เห็นต้นมันสูงๆแบบนี้นะคะ ก็ก็ติดตามดูต่อไปนะคะว่า มันจะอะไรยังไงจะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเก็บเกี่ยวแบบปีนึง <laughs> เก็บเกี่ยวก็มันจะเยอะไปเนาะคือแบบ คือแบบปีหนึ่งเขาจะออกหัวหัวกระชายเนี่ย ปีหนึ่งกี่ครั้งอะไรแบบนี้นะก็ก็ต้องรอติดตามชมแล้วกันนะคะว่า เป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูกระชายจากที่ประเทศไทยเอามาปลูก แล้วก็มาเปรียบเทียบกับกระชายที่ใหม่ซื้อในตลาดอ่ะมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยนะคะ มันไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ที่ใหม่เอามาปลูกนะคะ แล้วก็อยากให้นะคะแม่ค้าในเชียงตุงนะคะ ก็อยากให้แนะนำลูกค้าดีๆหน่อยเนาะเพราะว่ามันใช่ก็คือบอกว่าใช่ไม่ใช่ก็คือบอกว่าไม่ใช่นะคะ คนซื้อมันก็แบบคนเป็นคนซื่อมากอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเกรงใจคนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ฝากนิดนึงนะคะ เพราะว่า อ่าจะได้เราจะได้มีลูกค้าเยอะๆต่อไปนะคะ ถ้าไม่นั้นเราแบบไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อลูกค้าหรือว่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะแบบขายไม่ค่อยดีแบบนี้นะคะ ก็ ปล่อยมันไปนะคะว่าเราไม่ได้ เอ่อคิดจะเอาเรื่องกับใคร แต่ว่าถ้าเกิดเราขายของขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ถ้าเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้า เราก็จะมีลูกค้าที่ดี แล้วก็เราจะมีลูกค้า เอ่อประจำเยอะเราจะเราจะมีลูกค้า เข้ามาซื้อของของเรา เราก็จะได้ขายเรื่อยๆ ขายอะไรต่อไปนะคะ ถ้าเราไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะคะ เราก็จะ เอ่อได้จากเขาแค่ครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็คือฝากเป็นคำเตือนนิดๆหน่อยๆนะคะ ว่าเราขายของเราก็จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับสินค้าที่เราขายไปนะคะ เราจะต้องมีความรู้เราจะต้องแบบเอ่อขายด้วยความจริงใจซื่อสัตย์ขายด้วยความที่เรารู้หรือว่า ชำนาญเกี่ยวกับสินค้าที่เราจะนำมาขายนะคะ ไม่ใช่ว่า เอามาอีกแบบนึงเขาสั่งอีกแบบนึงมันก็ไม่ใช่อ่ะด้วยความที่เราไม่รู้ด้วยว่ามันคือหัวกระชายมันคือแบบนี้หรออะไรแบบเนี้ยแล้วก็ คือตอนแรกๆเราก็ดูจากภาพแล้วมันมันกระชายมันไม่ได้ไม่ไม่ใช่แบบนี้เนาะแต่ว่าเราในความรู้สึกของเราอ่ะคือคือว่ากระชายอ่ะมันมันมีหลายแบบหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหรือว่ามันยังไม่ทันออกรากอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็คิดแบบนั้นนะคะ ด้วยความที่เราเป็นคนที่เกรงใจคนด้วยแบบนี้นะคะ เราก็แบบ เอ่อยอมเสียสละเงินตัวเองซื้อเพื่อเพื่อนำมาแบบ เป็นยาอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เพื่อนำมาปลูกอะไรแบบนี้ต่าง ต่างๆนะคะเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ